มาค่ะทุกคน มื้อเย็นพี่สุจะไม่กินอาหารนะคะ จะชงโกโก้ยอดรักกินสองซองค่ะ แล้วก็จะอิ่มยาวถึงกลางคืนเลยค่ะ แกะแล้วก็เทลงไปเลยนะคะ ง่ายๆ กินสองซองเลยค่ะ มื้อเย็นนะ คุมหิวอิ่มนาน ช่วยให้ขับถ่ายคล่อง กินแทนมื้ออาหารมันจะได้แบบว่า ไม่ใช่กินโกโก้แล้วก็ยังกินอาหารปกติ ก็อันนั้นก็มันอาจจะยากหน่อยนะพี่สุกินสองซองเลย นี่ สองซองนี่อย่างเข้มข้นเลยนะ อร่อยอร่อยโกโก้เขาแบบพรีเมียมมาก ไม่ต้องกังวลนะคะมันจะช่วยระบายอ่อนๆนิดหน่อย เป็นเวลาค่ะ เป็นเวลาไม่ใช่แบบว่าตลอดเวลาอะไรอย่างนี้นะ ไม่ใช่นะ ไม่ต้องกังวลเลย ตอนนี้พี่สุเหลือ 58 แล้วนะจ๊ะ อยากให้ทุกคนลองค่ะ ตอนเช้าพี่สุกินซองหนึ่งกลางวันพี่สุกินอาหารปกติ ส่วนตอนเย็นกินโกโก้สองซอง อร่อย จะโชว์นะคะเห็นไหมนี่เห็นไหมคะ จะมีความมั่นใจแล้วก็คล่องตัวลองดูนะคะโกโก้ยอดรักนะคะคุมหิวอิ่มนาน แล้วก็ขับถ่ายคล่องสองซองเนี่ยนะคะมื้อเย็นไม่ต้องกินอาหาร รับรองเช้ามาก็เบาตัวแล้วสบายเลย ลองดูนะจ๊ะทุกคน